<laughs> ตา <laughs> ไม่เห็น ก็ ก็ถ่ายตาไง เห็นเปล่าใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย คนเนี้ย <laughs> ใครมองเห็นเปล่า <laughs> บอกถ่ายวิดีโอตา เดี๋ยวตัดเล็บต่อก่อน อยู่ที่ไหนอะยาย
ฮะ
อยู่ที่ไหนนะ เจิ้นไหนเจิ้นอะ
จะหนังนี่บ้านเขา
อ๋อ อ่ะ
อ๋อลืมไปแม่
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่เอาไอ้นี่ไปด้วยคน
อ๋อเด็กน้อยหรือ
ไอ้คนโตไปด้วย
อ๋อ
กูจะไป
อะไร
แล้วมันอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขามา
ไป
กินข้าวเรื่องก็ไม่รู้
เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไปดูหลานก่อน ไปดูหลานก่อน อันนี้คือยายจะไปไหนใช่ไหม
แล้วมันก็ไม่สั่งไปไหน
เขาลืมไง เขาก็เลยโทรมาบอก
ไม่สั่งแม่
อยู่ใกล้ๆไปเรื่อย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวยายมา
อยู่ใกล้ๆก็มันจะไป ไม่ไปแล้วโดนจะไปไม่ไป
อืม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อันนั้นต้นไอ้นี่พริกไทยเอาไปให้น้อง เขาอยากได้พริกไทย
โอ้ ไหนของเขาจะไม่หมดยา
อืม เล็บตาเป็นอะไรข้างนี้ อุ้ย เข้าเนื้อไหมเนี่ย
แม่ไม่มาน่ะ